สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทนะครับบทที่สิบสามในข้อที่สิบเจ็ดนะครับได้พูดถึงผู้สื่อสารที่ดี นะครับคำว่าผู้สื่อสารในที่นี้เนี่ยนะครับในภาษาเดิมมาลักนะครับ แปลว่า messenger คือผู้ส่งสาร angel ซึ่งแปลว่าทูตสวรรค์ prophet แปลว่าผู้เผยพระวจนะ priest แปลว่าปุโรหิตแล้วก็ teacher แปลว่าครูเนี่ยนะครับถ้าสังเกตในพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับในสุภาษิตบทสิบสามข้อที่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ว่าผู้สื่อสารไม่ดีก็เอาคนจุ่มลงในความลำบากแต่ทูตที่ซื่อสัตย์นำการรักษามาให้พระคัมภีร์ตอนนี้จะให้ใช้คำว่าผู้สื่อสารกับคำว่าทูตจริงๆแล้วมันเป็น ตัวเดียวกันก็คือคนที่ทำหน้าที่สื่อสารก็คือทูตที่คอยไปสร้างสัมพันธ์ไมตรีให้เกิดขึ้นนะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้ชี้ให้เห็นถึงการสื่อสารที่ไม่ดีไม่น่าไว้วางใจชั่วร้ายและอธรรมว่า คนที่สื่อสารที่ไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับก็นำความยากลำบากมาแต่คนสื่อสารหรือทูตที่ซื่อสัตย์ที่ นำเอาความถูกต้องไป มีจิตใจที่ก่อให้เกิดการ สันติสุขเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เขาก็จะนำชื่อเสียงมายังตัวเองมายังสังคมแล้วก็เจ้านายของเขาที่มอบหมายงานให้ ในวันนี้เมื่อเราพูดถึงผู้สื่อสารที่ดีเราได้ข้อคิดอย่างน้อยสองด้านด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งก็คือเมื่อเราถูกเลือกเป็นผู้สื่อสารพระคัมภีร์บอกว่าผู้สื่อสารที่ชั่วร้ายก็หลงเข้าไปในความชั่วร้ายแต่ทูตที่สัตย์ซื่อก็นำการรักษามาให้ในคิงเจมส์ได้กล่าวไว้อย่างนั้นนะครับดังนั้นเองเนี่ยนะครับเมื่อเราถูกเลือกเป็นผู้สื่อสาร แน่นอนว่าเมื่อเราจะต้องเป็นคนส่งสารคำว่าส่งสารในที่นี้เนี่ยนะครับ ทุกคำไม่ว่าจะเป็น messenger angel prophet priest หรือคำว่า teacher มันเป็นการสื่อสารลักษณะที่สำคัญไม่ใช่เป็นการพูดคุยแต่เป็นการสื่อสารเป็นการถ่ายทอดสิ่งสำคัญจากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งนะครับ เมื่อเราต้องสื่อสารเรื่องอะไรก็ตามที่สำคัญจำเป็นไหมนะครับว่าเราต้องมีจิตใจที่ถูกต้องไม่ถ้าเราไม่ใจไม่ถูกต้องมันจะส่งสารที่ไม่ถูกต้องให้กับคนอื่นด้วยดังนั้นเองผู้สื่อสารที่ไม่ดีคือจิตใจไม่ถูกต้องมันก็จะส่งสิ่งชั่วร้ายเข้าไป ในด้านเดียวกันนะครับในด้านจิตวิญญาณเนี่ยนะครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าในสุภาษิตบทยี่สิบห้าข้อสิบ สิบสามบอกว่าหิมะให้ความเย็นในฤดูเกี่ยวอย่างไรผู้สื่อสารที่ซื่อสัตย์ย่อมทำให้จิตวิญญาณของนายผู้ใช้เขาชุ่มชื่นอย่างนั้น เมื่อเราพูดถึงการสื่อสารนึกถึงภาพหนึ่งครับพระเจ้าทรงใช้เราเป็นผู้สื่อสารของพระเจ้านำข่าวประเสริฐของพระเจ้าไปยังคนอื่นพระองค์จะชื่นใจจากเรา และรับรับความพอพระทัยเนี่ยนะครับก็เนื่องจากเราสื่อสารอย่างถูกต้องสื่อสารด้วยความจริงสื่อสารด้วยวิธีการของพระองค์สื่อสารโดยระลึกถึงว่าเราเป็นตัวแทนของใครอย่าเป็นเหมือนโยนาที่เป็นผู้สื่อสารเป็นผู้เผยพระวจนะที่ไม่ดีนะครับถูก ใช้ไปเพื่อจะไปนีนาเวแต่กลับไปทารชิต ไม่ยอมที่จะสื่อสารตามที่พระเจ้าทรงประสงค์ไม่ได้ระลึกถึงเป้าหมายของภารกิจไม่ได้ระลึกว่าต้องสื่อสารด้วยท่าทีอย่างไร อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือเมื่อเราต้องเลือกผู้สื่อสารเรารู้ว่าการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญมากเมื่อเราจะต้องเลือกใครก็ตามเราต้องเลือกคนที่รับผิดชอบหน้าที่ของเขามีวุฒิภาวะในทางความคิดจึงไปสื่อสารได้ไม่ว่าจะเป็นในด้านเนื้อหนังหรือจิตวิญญาณดังนั้นเองนะครับ เมื่อเราถูกเลือกเป็นผู้สื่อสารหรือต้องเลือกผู้สื่อสารมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับขอพระเจ้าเมตตาเราทั้งด้านเนื้อหนังทั้งด้านจิตวิญญาณขอกรุณาเลือกดีๆเพราะไม่เช่นนั้นมันจะนำความวุ่นวายแทนที่จะเป็นพระพรขอพระเจ้าอวยพรครับ